คุณผู้ชมคะช่วงวิเคราะห์จุดขายวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมไม่ได้มาเที่ยวห้างนะคะอย่าเข้าใจผิดค่ะเราอยู่ที่เอสพลานาดรัชดาก็จริงนะคะแต่ว่าที่นี่เป็นที่ก่อตั้งของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะต้องบอกว่าน้องใหม่แต่โอ้โหความสามารถไม่ใช่แบบนั้นเลยน้องใหม่ในแง่ของการเปิดตัวมาสี่เดือนนะคะแต่ปรากฏว่าโอ้โหผลประกอบการไม่น่าเชื่อ ร้อยล้านบาทค่ะขนาดนี้เราจะไม่มาได้ยังไงนะคะนี่คือเหตุผลค่ะที่เรารีบติดต่อมาเลยนะคะแล้วก็อยากจะพูดคุยว่าทำได้อย่างไรนะคะเผื่อจะได้เคล็ดลับดีๆกลับไปด้วยแล้วก็ฝากคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่ด้วยนะคะดิฉันกำลังพูดถึงบริษัทร้อยเท่าพันทวีเคยได้ยินไหมคะนะคะร้อยล้านตรงนี้เนี่ยนะคะไม่ได้มาง่ายๆหรอกเขาต้องมีวิธีเขาต้องมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนตรงนี้แหละที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะและเราก็ได้รับเกียรติค่ะจากท่านประธานกรรมการบริหารของบริษัทเลยนะคะคุณอภิชาสุวรรณกิจนะคะตอนนี้นั่งอยู่กับดิฉันแล้วนะคะเดี๋ยวพูดคุยกันเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขออนุญาตเรียกว่าพี่จูนก็แล้วกันนะคะ
ครับครับน้องปู
ใช่พี่จูนกับน้องปูแล้วกันนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้อย่างที่บอกว่าเราอยู่ในห้างเอสพลานาดเลย
ครับ
ใจกลางกรุงเทพมหานครด้วยนะคะกับการก่อตั้งบริษัทร้อยเท่าพันทวี
ครับ อืม
นะคะ เริ่มต้นมาได้ยังไงคะสี่เดือน
จริงๆแล้วร้อยเท่าพันทวีเราเราเราก่อกำเนิดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะฮะ
ปีห้าหก
ใช่ครับแต่ว่าเราเราเราได้ ได้ contact ในเรื่องของโรงภาพยนตร์ชุมชนของกาตนามูวี่มอลล์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งทางทางผมแล้วก็ผู้ถือหุ้นเลยเห็นว่ามันเป็นโอกาส
ค่ะ
ที่เราจะได้ร่วมเข้าโครงการโรงภาพยนตร์ชุมชนซึ่ง ซึ่งกาตนามูวี่มอลล์เนี่ยเขาจะมีโรงภาพยนตร์ทุกอำเภอหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงภาพยนตร์ซึ่งทางเราเองเลยเห็นว่ามันเป็นโอกาสของเราที่สามารถจะกระจายสินค้าสู่ผู้บริโภคได้เร็วขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ได้เป็นโอกาสของคนชนบทด้วยในการที่เราจะนำเสนอสินค้าที่ดีๆเข้าไปถึงในระดับอำเภอ ซึ่งซึ่งเราเล็งเห็นแล้วแล้วทางผู้บริหารหรือว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยก็บอกอ่ะ ตัดสินใจจะเปิด บริษัทร้อยเท่าพันทวีขึ้นมาในการที่จะเป็น partner ธุรกิจหนึ่ง หนึ่งชุมชนหนึ่งร้านค้าเขา
ค่ะ
ซึ่งในในในโปรเจกต์อ่าโรงภาพยนตร์ชุมชนตรงนี้ก็คือจะเป็นโรงภาพยนตร์ห้าสิบที่นั่งโดยขายที่นั่งละสามสิบบาท
ค่ะ อ๋อราคาไม่แพงเนาะ
ราคาไม่แพงแล้วก็เกิดทุกอำเภอทั่วไทย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะกระจายร้านค้าอ่าทุกทั่วไทยเนี่ยหมายความว่าทุกร้านค้าที่ ทุกโรงภาพยนตร์ที่เขามี นะครับก็จะมีร้านของเราอยู่ด้วยซึ่งตอนนั้นเรายังไม่ได้ตัดสินใจเข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายเราเราเห็นว่าน่าจะเอาสินค้าเรา กระจายได้
ค่ะ
แต่ด้วยด้วยมุมมองของผู้ถือหุ้นหลายๆท่านก็บอกว่าเออพี่จูนเคยบริหารธุรกิจเครือข่ายมาหรือว่าเคยเป็นสมาชิกมาก่อน
ค่ะ อืม
ลองทำเป็นธุรกิจเครือข่ายไหมเพราะว่าสามารถจะตอบสนองความต้องการกระจายรายได้ให้กับชุมชนด้วยกระจายรายได้ให้กับคนที่มาทำธุรกิจหรือการสร้างโอกาสให้กับคนจำนวนมาก
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยเห็นเออเราเราก็ก่อกำเนิดจากธุรกิจนี้
ค่ะ
นะครับเราเราก็โตจากธุรกิจนี้แล้วเราก็เว้นวรรคไปพักหนึ่ง
ค่ะ
เออก็เลยอยากจะให้โอกาสหลายๆคนได้เข้ามาร่วมกันในการสร้างร้อยเท่าพันทวีขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราก็ใช้เวลาหลังจากตัดสินใจเข้ามาเป็นธุรกิจเครือข่ายแล้วเราก็ใช้เวลาในการที่ดูแลเอ้ยเราจะเอาสินค้าอะไรเข้าเราจะวางออฟฟิศที่ไหน
อืม
แล้วแล้วเราก็กำหนด กำหนดเป้าหมายแล้วว่าเราจะต้องหาสถานที่ที่ตั้งเราก่อนว่าเราจะตั้งที่ไหนดีเราก็เลยเล็งเห็นว่าเอสพลานาดรัชดาเป็นที่ที่เหมาะสม
ค่ะ ยังไงคะ
เพราะเราคาดว่าในในการที่เราจะเชิญใครสักคนเพราะว่าในคอนเซปต์ของร้อยเท่าพันทวีเนี่ยเขาใช้คอนเซปต์คำว่า Live Entertainment
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเรามองเห็นว่าเอ๊ะเราเช่าพื้นที่ตอนนี้ทั้งหมดที่เราเช่าอยู่ประมาณห้าร้อยกว่า ตารางเมตรใช่ครับแต่ซึ่งเรามองว่ามันคือโอกาสที่เรามาตั้งอยู่ในจุดศูนย์กลางแล้วเวลาเราจะเชิญใครหรือเพื่อนๆสมาชิกที่
ตารางเมตรค่ะ
เข้ามาเชิญเข้ามาในในในธุรกิจเนี่ยเขาจะเห็นว่าเออ มันเชิญง่ายนะเข้ามาก็ไปกินข้าวได้มาดูหนังบ้างมาฟังเพลงมาเล่นโบว์ลิ่งอะไรได้หมดมันคือ
อ่า ค่ะใช่
live entertainment
อ๋อ เข้าใจละ ตอนแรก ตอนแรกเราก็รู้สึก โอ้ยอยู่ในห้างเลยเหรอ แปลก เพราะปกติจะต้องเป็นอาคารสำนักงานชัดเจน
ครับ
เข้าใจคอนเซปต์แล้ว นี่แค่เริ่มต้นก็มีความแตกต่างแล้ว
ใช่ครับด้วยตัวผมเนี่ยผมเคยทำงานธนาคารมาก่อนนะฮะเราเราเล็งเห็นว่าระบบที่ที่มันถูกต้องคือเวลาลูกค้าเข้ามาทำธุรกิจด้วยเนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่มันสมเหตุสมผลเข้ามาแล้วเขารู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ
มันเหมือนบ้านเขาเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเออจะกินกาแฟจะทานน้ำอะไรทุกอย่างเราให้ให้เขาดูแลตัวเองได้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับมีห้องประชุมมีอะไรต่างๆเหมือนกับโรงแรมที่เราวางไว้นี่คือตามคอนเซ็ปต์
ค่ะ อา ค่ะ พอเริ่มต้นปุ๊บความรู้สึกอยากจะเข้ามาแล้วทีนี้เข้ามาระบบการบริหารของเรานี่เป็นยังไงบ้าง
ครับ
ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ไหมคะ
ตอบโจทย์ครับเพราะว่าเรามีทีมบริหารผมในฐานะเป็น
ค่ะ
ซี อี โอ เนี่ยเรามีผู้ทีมบริหารที่เก่งผมมั่นใจระดับผู้อำนวยการผมทุกฝ่ายนะมีความมีความรู้มีความชำนาญมีความเข้าใจในธุรกิจนี้ทุกคน
ค่ะ
แล้วก็สามารถตอบสนองความต้องการเพราะว่าวิธีคิดของเราเองเนี่ยในในระดับของร้อยเท่าเนี่ยเราคิดแบบ corporate เราคิดแบบใหญ่ เราไม่ได้คิดแบบเล็กๆเล็กๆแล้วค่อยโตไม่มีที่นี่คือใส่เต็มพิกัดเลยแล้วตัวผมเองเนี่ยผมมั่นใจว่าครั้งหนึ่งในชีวิตที่ผมจะมาทำธุรกิจนี้คือครั้งเดียวไม่มีโอกาสอื่นอีกแล้วที่เรา
อืม ค่ะ
เราจะมีโอกาสเอ๊ะถ้าล้มแล้วมาเปิดใหม่ผมไม่มี
ค่ะ แต่การเริ่มต้นบริษัทหนึ่งไม่ใช่ง่ายๆเลย โดยเฉพาะระบบเครือข่ายแบบนี้เนี่ย โอ้โฮเราต้องดีลกับหลายคนหลายหลากหลายสาขามากๆตรงนี้เราทำไมเราถึงมั่นใจได้ขนาดนี้อะคะ
ครับ ครับ คือผมมั่นใจผมมีเพื่อนไงฮะทีมบริหารผมแต่ละคนก็อย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นว่าทุกทุกท่านจะมีความชำนาญเฉพาะทางอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วการตัดสินใจของผมเนี่ยทุกครั้งเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยการเป็นเจ้าของเครือข่ายเนี่ยอาจจะตัดสินใจคนเดียว
ค่ะ
ผิดหรือถูกไม่รู้
ค่ะ
แต่ในการตัดสินใจของผมในฐานะเป็น ซี อี โอ เนี่ยผมถือว่ามันถูกกลั่นกรองมาจากทีมบริหารของเรา
ค่ะ
ซึ่งผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าในการตัดสินใจของผมเนี่ยมีทั้งคุณพรพวิทย์ มีทั้งคุณอาภา
ค่ะ
นะครับก็เป็นภรรยาผมเองก็
ค่ะ
มีความเข้าใจนะครับแล้วก็จะมีคุณกุศลส่งนะครับมีคุณพิจิตตา มีหลายหลายท่านนะฮะคุณทงทองอะไรเงี้ยซึ่งมาจากระบบเดียวกันหมดจะมีความเข้าใจในงานให้มันสอดคล้องกัน
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือเรียกได้ว่ามืออาชีพมาเจอกับมืออาชีพ
ครับ
นะคะ แล้วก็มีการวางแผนชัดเจนใช่ไหมคะทีละขั้นทีละตอนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพุ่งไปร้อยล้าน
ครับ ครับ
แค่สี่เดือน
ครับ
เออเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวเราจะมาถามถึงเรื่องเคล็ดลับตรงนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นอยากรู้ก่อนว่าสินค้าของเราเนี่ยที่บอกว่าสามารถที่ขายไปได้ถึงจำนวนเยอะขนาดนั้นเนี่ยมีแบ่งเป็นกี่ประเภทยังไงบ้างคะ
ตอนนี้มีสามประเภทครับกลุ่มความงามแล้วก็เสริมสุขภาพแล้วก็กลุ่มเกษตรกรนะครับ
ค่ะ อืมค่ะเกษตรกรนี่คือมาใหม่เลยเป็นเป็นตัวล่าสุด
เพิ่งมาใหม่ครับ ครับ
ใช่ไหมคะอะไรที่เป็นปัจจัยคะที่ทำให้สินค้าของเราได้รับความนิยม
คือผลลัพธ์ครับ
ทั้งที่เพิ่งเริ่ม
คือคือการตัดสินใจในการเลือกสินค้านะผมถือว่ามันเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
นะครับเพราะว่าใช้แล้วต้องเห็นผลตอบสนองความต้องการแล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ๆซึ่งเป็นสินค้าที่ไม่มีอยู่ในท้องตลาดผมจะทำการตลาดแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าเนี่ยเมื่อเมื่อเขาใช้แล้วเนี่ยมันต้องเห็นผล
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราเรามั่นใจ
ค่ะคือเป็นตลาดใหญ่ก็จริงแต่ว่าส่วนแบ่งการตลาดก็เยอะมากคือคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับความงามเยอะจริงๆ
ครับ ครับ
นะคะ
อันนี้ไม่กลัว
อะไรคือไม่กลัวด้วย
ไม่กลัวครับ
เพราะอะไรเพราะผลิตภัณฑ์ของเรามั่นใจ
เพราะเรามีความต่างอย่างชัดเจนฮะเราเราขายว่าถ้าเกิดวันนี้เราไปแข่งเหมือนเขาอะผมว่ามันเหนื่อยนะ
อืม อืมอืม
แต่วันนี้ร้อยเท่าเนี่ยเราขายที่ความต่างเลยว่าของเราไม่มีเขามีเราไม่มี
ค่ะ อืม
เขาขายมีตัวผลิตภัณฑ์อินกรีเดียนตัวนี้แต่ผมไม่มีตัวนี้แต่ผมเป็นตัวใหม่
อื มยกตัวอย่างได้ไหมคร่าวๆที่บอกว่าต่างอะยังไงบ้าง
อย่างตัวเซรั่มเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของดอกโบตันเราสกัดจากดอกโบตันเข้ามาซึ่งซึ่งในท้องตลาดมีน้อย
ค่ะ โอ
อย่างเกี่ยวกับเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าความเป็นคอลลาเจนนะฮะเรื่องของหน้าอ่าเขาเรียกว่าเต่งตึงเนี่ย
้ ค่ะ อืม
เราก็ใช้พิษผึ้งเข้ามา
อ๋อ
ก็เวลาใช้ก็เหมือนผึ้งต่อยไงฮะแต่มันไม่ได้เจ็บนะฮะก็จะ
มันเป็นยังไงคะ
คือจะออกอ่าเขาเรียกเต่งตึงไงฮะ
อื
ก็เรียกครีมพิษผึ้ง
ม ไอ้ที่เหี่ยวๆมันก็จะตึงขึ้นมาเหมือนกับโดนผึ้งต่อยแล้วบวมๆอะไรแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ไม่ได้เจ็บนะฮะ
<laughs> อ๋อคือเป็นคอนเซปต์นั่นแหละนะคะซึ่งความแตกต่างเราคงไม่ได้ลงรายละเอียดทุกอย่างนะคะแต่ว่าทุกทุกสินค้าของเราเนี่ยจะเน้นตรงนี้
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ว่าทำแล้วคนเห็นผลเลย
ครับแล้วก็สบู่เนี่ยถือว่าเราขายดีมากๆวันหนึ่งประมาณ สามสี่ พันก้อน
อืม
เฉพาะในระบบ
ต่อวัน
ใช่ครับ
เหรอคะเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยใช้สบู่ด้วยนะ
ตอนนี้ผมเปลี่ยนเหมือนกันฮะสบู่ล้างหน้าจากเมื่อก่อนวัยรุ่นสมัยนี้อาจจะใช้ครีม
ค่ะใช่
ล้างหน้าโฟมล้างหน้าถูกไหมฮะแต่เราเปลี่ยนมาใช้สบู่ผมว่ามันมันผมยังชอบใช้เลย
ใช่ อืมอืมอืม
เพราะว่าบางทีเราใช้โฟมอ่ะเรามันเมืองร้อนไง
ค่ะ
เวลาเวลาเวลาทาหน้าด้วยโฟมเนี่ยล้างมันยังลื่นนะ
ค่ะ
แต่ใช้สบู่ของเราเนี่ยมันเรามั่นใจฮะว่ามันมันเห็นผลเป็นสบู่ทูมาลีนที่เราสกัดจากอ่าทูมาลีนก็คือเป็นอัญมณีที่เป็นผงอัญมณีที่มาสกัดเป็นสบู่
<laughs> อืม
ซึ่งตรงนี้เราเรามั่นใจว่าคนใช้แล้วผลลัพธ์ออกทันที
อืมย้อนกลับไปสมัยเดิมที่คนก็นิยมใช้สบู่อยู่ตอนนั้นก็ใช้ได้ดีด้วย
ครับ ครับ
นะคะแหมกำลังสนุกเลยค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักกันก่อนช่วงหน้านะคะเดี๋ยวคุยกันต่อว่าอะไรที่ทำให้สำเร็จขนาดนี้แล้วถ้าคุณเนี่ยอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งอยากจะเข้ามาอยู่ที่เอสพลานาดบ้างแล้วนะคะคุณต้องทำยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ